ไหม ไม่กินดีกว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ ทุกคน
เอามายืนอยู่กับนี่เลย
เปิดใหม่อะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ออฟฟิศนะคะ อยู่บริษัทนะคะ
เอามาเดี๋ยวมาส่องให้ได้
อันนี้เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่าเราไปด้วยกัน วันนี้เป็นวันเกิดของแอดแนนเองนะคะเออ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขอบคุณค่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
รวย
รวยรวยรวย
หวยทุกงวด
ถูกหวยนะคะ
เป่าไหม
เอาเลย
อ้าว เอามือเอามือเอาโอ้
ขนาดสองสองเล่มเองนะ ยัง
ถ้าเกิด
ดับยากนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
สีนี้สวยมากใครเลือกนี่
แนน
โอ้
เออ
แนนนะคะ
พี่ออนสามสามคน
แนนบอกว่าเออก็ได้อันไหนก็ได้
อะไรก็ได้ แต่สีเขียวดี สีเขียวเหนียวซับไงย่า
ใช่สีเขียวเหนียวซับ
เจ้าของวันเกิดไปตัดเค้ก
สวยมาก
โอเค เดี๋ยวเรามาตัดเค้กกันนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจุดกล้อง
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ต้องถูกหวย
นี่
ให้ให้ผัวรักให้ผัวรักผัวหลง
ค่ะ
ให้ผัวรักผัวหลง
แอดเบนของขวัญวันเกิดนะ
ของขวัญเราให้แล้วนะเขาให้ก็ลอย
แอดเบนนะคะมอบให้
ไม่มีอะไรจะให้
เป็นแม่ลาง
น้องแนนนะคะน้องแนนนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นของขวัญนะวันนี้ก็ครบรอบกี่ปีนะ
ยี่สิบหกปีแล้วค่ะแม่
ยี่สิบ
สองหก
สองหก
สองหกแล้ว
ใช่งวดงวดที่แล้ว
วันที่แปดใช่ไหม
ศูนย์แปดได้มาแล้วศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ไม่ได้แล้วติดรัดคิวย่าไม่ได้ เลขอะ
หนึ่งหกสอง
ดวงใครจะมาเฮง
อ่ะเดี๋ยวเรามาตัดเค้กกันเนาะ
หนึ่งหกสองหกโอ้
ใช่หนึ่งหกสองหกนี่ต้องลองนะ
ต้องเข้านะต้องเข้า
เพราะว่าวันวันเกิดย่าวันที่สิบหกเนาะ
จ้า
อายุในยี่สิบหก
อ๋อมันต้องเข้าเหรอเนน
ใช่
สาธุให้เข้าเด้อ
สามหกสี่หก
อันนี้เค้กจาก เอส แอนด์ พี นะคะทุกคน
ว้าวว้าวว้าว เอส แอนด์ พี ด้วย
ใช่
รับประกันความอร่อยนะดูสิ เอส แอนด์ พี นะ สุดๆได้มาแต่พูด
เร็วแท้
โอ้
ได้เร็วแท้
โอ้
เปิดฝั่งนี้
เปิดฝั่งนี้โอ้ยอย่ามาอ้างมัน ครับ
อืมมากินเค้กแล้วชี้
อาชีมากินเค้กแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไม่เอาให้
เรียบร้อยแล้วนะคะกินได้
อ่า
กินได้นะคะทุกคน
กินได้นะคะ
เลยนะคะ
เอาเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะแล้วก็
เจ้าของวันเกิดกินก่อน
ทีมพี่ๆแอดมินนะคะ ด้วยกันเนาะ
อ้ว
วันนี้นะคะก็เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่าเราไปด้วยกัน
เอา เอากลับไปให้น้ำตังหนึ่งชิ้น
อืม
อืมให้
เดี๋ยวแบ่ง
อุ้ย
ตัง
เดี๋ยวมีไปให้นับตังค์ด้วย
ข้างข้างนอกก็มีมีรถ เอฟ ซี นะจอดด้วยนะ
อันนี้หรือเปล่าอ๋อ
ใครมาใคร
เอาเด็กนักเรียนที่เราเจอที่โรบินสันน่ะ
เหรอ
น่าจะใช่นะนั่นน่ะ
อ้าว
เอ้า
ออกไปดูสิ
เอาไปดูสิ
บ้านเราเหรอ
ว่าที่ไปตอนไปโรบินสันเด็กนักเรียนเต็มเลยเนาะ
อืม ใช่
ก็เขาไม่ให้ถ่าย
เขาก็น่าจะมาแวะดูแหละว่า
บ้านเราใช่ไหม
มี เอฟ ซี นะคะอยู่ข้างนอกนะคะ
ตรงนี้เป็นบ้านลุงพลนะคะ
บ้านลุงพลป้าแตน
อ๋อเด็ก
เอ็นเอาออกไม่ได้ละ
เขาจอดว่านี้
เอ็นรู้ตัวแดงมาก
ชี้
ไหน
บ้านลุงพลนะ
เออ
ป้าคอยชยานดิเอาอเองก็เป็น
นี่นะคะ
ยายา
มามากินเค้กกันได้เลยนะทุกคน
เดี๋ยวแม่จะเอานี้ให้
สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องแนนนะคะวันนี้แอนก็
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
อ่า
มาจะกินเค้ก
ไม่มีของขวัญอะไรให้นะคะก็
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
มอบให้นะ เล็กๆน้อยๆ
ขี่รถมา
ดีใจนะก็
อยู่กัน ครบเลยนะคะทั้งทีมแอด
นักศึกษา
ครบรอบ
มิน
ครบองค์ประกอบ
ยี่สิบหกปีนะ
มาดูว่าอันนี้
ครบองค์ประชุม
ใช่บ้านลุงพลไหม
ทั้งทีมทั้งทีมสาวใหญ่สาวเหลือ่น้อย
ใช ผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ
สาวใหญ่
เราอยู่ด้วยกันเกือบทุกวันนะคะ
นี่สาวคนโตของเอเวน
ก็
ครับ
ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพี่แอน พี่อ้อ น้องเปรี้ยวนะคะ นี่ได้
สำหรับเค้กวันนี้เนาะ
ใช่ ก้อนนี้นะคะ เราเดินทางไปซื้อที่สกลนครเลยนะคะ
อือฮึ
ใช่อยู่ในห้องวะ
เดี๋ยวเราก็มา
ชีอยากกินดีกว่าแอนร้องแล้ว
กินเค้กกันนะคะทุกคน
ค่ะมา
ตะกี้ อาชีบอกว่าชีไม่กินหรอกให้ชีร้องเพลง
อ๋อ
เดินมาบอกว่าชีอยากกินแล้ว เพราะว่าแอนอ่ะร้องเสร็จแล้ว
อ๋อ พี่แอนก็ตักให้อาชีก็มากินเลย
ที่ให้ ถ้าให้มามาร้อง Happy Birthday เนี่ยไม่มาใช่ไหม
เข้ามา
เขาบอกว่า
ชี
เมื่อกี้
แอนแอนบอกว่าแอน
อาชีงอนนะคะ ไม่ได้ร้องเพลงให้
แอนร้องให้ชีกินนะ
<laughs> มาแล้วมากินแล้ว
แอน Happy Birthday ชีเป็นคนกินบ่
เราต้องไปเอา
ให้ให้ชีเหรอให้ให้เอาจานมา
อุปกรณ์มาสิมากิน
กินไหม
จะกินเปล่า
อ่าโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้แอนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
กินเค้กก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
ให้แอน ให้แอนตักให้
เออเขิน
เขิน
เขิน
เขาบอกว่าให้
เขาไม่กล้า
เขินเขินคน
ให้แอนแอน
คุยกับ
เยอะ
แอนเป็นแอนเป็นคนร้องแล้วให้ชีกินนะ
เปรี้ยวนะ
โอเค
ฝากด้วยนะคะสินค้าของพี่พี่สกินนะคะ
เหมือนเป็นลูกอีกคนหนึ่งของพี่แอนนะคะทุกคน
สีเขียวเขียวเหนียวซับ
เดี๋ยวเราก็จะกินไปด้วยกันนะคะ ทุกๆคนนะคะ
เขามีไอ้ตัวเสือแต่ไม่อยากเลย
เพราะว่าครบชิ้นเลยแต่ละคนน่าจะได้อยู่
อ่ะตัดดิตัดอันนี้ตัดกล่องมัน
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่นะคะ
วันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชิ้นนะคะ
นี่คือจานของ
นี
ก็
เรา
่
ฝากด้วยค่ะด้วยนะคะสินค้าของพี่พี่สกินนะคะ
จานยุคใหม่ ใส่ใจจานยุคประวัติ
ซื้อสั่งซื้อซื้อได้ในนามช่องยาชิกกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอ้ยจานยุคประหยัด คือเอามืออีกเนาะ
จัดการเลยค่ะ ลงมือเลยค่ะพี่แอน
สอนอยู่หันเดสอนอยู่กับตาน่ะเปียว
เออ
ไว้เพียงแค่นี้นะคะก็ขอให้น้องแนนนะคะ มีความสุขนะ
ให้เปรี้ยวตัดก่อน
ก็ร่ำร่ำรวย
อันนี้เป็นจานของเรานะคะแอดเปรี้ยวก็กำลังประยุกต์จานใหม่นะคะ
โอ้ยต้องมาเลย
จานใส่เค้ก ได้แล้วสอง ทั้งกล่องจะได้ครบไหม
อืม
จาน จานเค้ก
อืม
อันนี้ตัดเค้กแล้วนะคะ
หอมใบเตย
เค้กแบบนี้สีเขียวเหนียวซับนะคะ ไปเลือกด้วยกัน พี่แอน พี่โอ แล้วก็แอดมินแนนนะ จานแบบ ยุคประหยัดจริงๆ
ที่บ้านมีจาน ที่บ้านลุงมีจานนะแต่ว่าไม่ใช่
ใช้ใช้แล้วแบบทิ้งเลยอ่ะ
เอานั่นแหละดีแล้ว
ใช้แล้วทิ้ง
<laughs>
มันเลิศเด้อ เอามาสั่งได้ใส่ยังไป
เดี๋ยวกินก่อนก็ได้แล้วเอาไว้นี่ เอาชิ้นเดียวก็พอนะตา โอเคค่ะทุกคน
อืม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงมือ ทานเค้กกันนะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ครบรอบ ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ เริ่มจะแก่แล้ว
เอ็มเหรออกสามสิบแปด